ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอรับผู้โดยสารนะคะที่มาจากเคนยาเลยค่ะ นี่ก็เป็น flight แรกนะคะ บินตรงไนโรบีมาสู่กรุงเทพมหานครของเรานะคะบรรยากาศคึกคักมากเลย มีทาง Kenya Airways นะคะ แล้วก็ท่านทูตนะคะ มาให้การต้อนรับด้วยเดี๋ยวเขาจะมีพิธีการเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตามพลอยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ นี่ก็คือเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของสายการบิน Kenya Airways จากไนโรบีนะคะ ก็บินมาที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ และในงานนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านทูตเคนยาประจำประเทศไทย ท่านทูตคิปทิเนสลินซี่คิมโบเล่นั่นเองนะคะ ก็มาให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากไนโรบีค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็มาดูเครื่องของเคนยากันบ้างนะคะ
ซึ่งเครื่องบิน Dreamliner ของสายการบินก็มีที่นั่งชั้นประหยัด สองร้อยสี่ ที่นั่ง แล้วก็ชั้นธุรกิจ สามสิบ ที่นั่งค่ะ
โอเคค่ะ นี่ก็คือที่นอนที่นั่งนะคะ เป็น flatbed นะคะของ Kenya Airways นะคะ เป็น Dreamliner ซึ่งแบบว่าสามารถที่จะกางออกไปแล้วก็นอนยาวได้เลยใหญ่มากๆเลยค่ะ
และใครที่อยากจะไปเที่ยวแอฟริกา อย่าลืมสายการบิน Kenya Airways ตอนนี้มีบินตรงแล้วนะคะ